สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ทุกคนเรามีเรื่องที่เป็นเรื่องในโลกแห่งความจริงเนี่ยมันเล่าให้กับทุกคนฟังครับ แต่มันเกี่ยวกับ Marvel อย่างแน่นอนนะครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการตั้งชื่อลูกที่เอาชื่อตัวละครจากดิสนีย์เนี่ยมาตั้งชื่อนะครับ โดยอันดับตรงนี้เองเนี่ยสถิติตรงนี้เองได้มีการเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับผมปรากฏว่าใน top สิบ เนี่ยมีชื่อ Thanos ติดมาด้วยนะครับ มีเด็กชื่อ Thanos เยอะมากๆนะครับผม โอ้โห โตขึ้นมานาย Thanos ห้องหนึ่ง โตขึ้นมานาย Thanos เกรดเจ็ดอ้าวเพื่อนจะเรียกยังไงวะเนี่ย เวลามีแฟนนี่ฮาเลยนะ Thanos มาจุ๊บเราหน่อยสิ อย่างเงี้ยเหรอ โอ้เป็นอะไรที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะครับ โดยคนที่ตั้งชื่อลูกตัวเองว่า Thanos เนี่ยมีถึง สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คนเลยนะครับผม เรียกได้ว่าหนูน้อย Thanos จำนวนเกือบ สามพัน คนนี้นะครับ ก็จะออกมาโลดแล่นในสังคมนะครับผม เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลย แล้วลองคิดดูดิ เด็กโตมา เด็กมองย้อนกลับไป ปรากฏว่าโอเค นี่นะเหรอที่มาของชื่อผม มันคือไอ้มันม่วงอย่างนี้เหรอพ่อใช่ครับผมมันประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่า สิบ อันดับเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วชื่อ Thanos เนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่กัน เริ่มกันที่อันดับหนึ่งเลยนะครับผมควิลนะครับหรือว่าปีเตอร์ควิลนั่นเองนะครับผมมาจากตัวของ Star Lord นะครับคนที่ชื่อควิลเนี่ยมีสูงถึง แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับจากนั้นนะครับผมอันดับที่สองเนี่ยเป็นคริสตอฟนะครับผมมาจาก Frozen นะครับก็เรียกได้ว่ามีคนตั้งชื่อลูกว่าคริสตอฟเนี่ยอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า คนต่อจากนั้นไปที่อันดับที่สามนะครับเรจาก Star Wars นั่นเองมีอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบสี่ คนนะครับอันดับที่สี่นะครับผมอาลาดินครับ ห้าพันยี่สิบสี่ คนอันดับที่ห้านะครับผมเมริดา สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง คน ตัวละครนี้มาจากเรื่อง Brave นะครับผมต่อจากนั้นนะครับอันดับที่หกครับเบลนะครับอันนี้ชื่อยอดฮิตเลยเจ้าหญิงเบลอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสี่สิบหก คนแล้วก็อันดับที่เจ็ดนะครับผมซิมบ้าซิมบ้าติดมาด้วยนะครับอยู่อันดับเจ็ดนะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม คน อันดับที่แปดโอลาฟจาก Frozen เหมือนกันนะครับ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แล้วก็อันดับที่เก้าเป็น Thanos เนี่ยแหละครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับผมแล้วก็เป็นทีมอนนะครับอยู่อันดับที่สิบ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน และนี่ก็เป็น สิบ อันดับนะครับผมคนที่เอาชื่อจากตัวละครในดิสนีย์เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อลูกนะครับแล้วถามว่าแบบสตีฟโทนี่อะไรแบบนี้มันไม่ติดหรอคือตรงนั้นเขาไม่นับนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยติดอยู่แล้วนะชื่อแบบ basic แบบสตีฟอย่างเงี้ยโอ้โหติดแน่นอน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยรอเลยนะครับผมรอเด็กเหล่านี้โตขึ้นมานะครับมันมีชื่อนี่แบบไคโรอะไรแบบนี้ด้วยนะมาจากไคโรเลนอะไรแบบนี้ แต่แบบว่าเอาจริงๆอ่ะผมก็โตขึ้นมาจากชื่อคนที่เหมือนตัวการ์ตูนเนี่ยหลายคนเหมือนกันนะครับจำได้ว่าแบบตอนเรียนที่โรงเรียนเนี้ยจะมีรุ่นน้องชื่อเจไดอะไรแบบเนี้ยก็แบบอ๋อมาจาก Star Wars สินะ แล้วก็มีเพื่อนชื่อลุกนะลุกก็มาจากแบบลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็แบบเออเห็นแล้วแหละว่าพวกแบบ culture แบบเนี้ยก็มี influence ในการมาตั้งชื่อลูก แต่ที่ยังไม่ค่อยเห็นเนี่ยคงจะเป็นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นซะมากกว่าน้องนารูโตะน้องซาสึเกะอะไรแบบเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นน้องการะมันคงมีแหละในโลกใบนี้แต่แบบเราอาจจะยังไม่ได้เจอในสังคมไทยเท่าไหร่แต่แบบสังคมไทยเนี่ยจะแบบเจไดอ่ะผมเจอบ่อยมากๆแต่แบบว่าถ้าน้องแบบ Captain America อะไรแบบนี้ยังไม่เคยเจอนะครับถ้าใครมีเพื่อนชื่อเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ชื่อเป็นตัวละครจากดิสนีย์หรือว่าการ์ตูนเรื่องไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันและคลิปนี้เองเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบความรู้สนุกสนุกความรู้ทั่วไปไปก็แล้วกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Comic World ถ้าท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับบ๊ายบายจ้า